ว่าสิ่งที่เรียกว่าการเวลาก็ผลักให้ข้าจมลงสู่ความเจ็บปวดอยู่นี่เองออกมานี่จะ <มา S 1> ทำอะไรน,นะ,ะนังตัวดีนี่ออกไปซะสุดท้ายชีวิตของคนเราก็ต้องเจ็บปวดออกไปได้แล้ว ออกไปสุดท้ายชีวิตคนเราก็ต้องเจ็บปวดฝ <laughs> ักแล้วเศร้าเป็นเรื่องตีหน้าเศร้ายิ่งนัก <laughs> <c oughs> นี่พี่ใหญ่ ทำไมน้องสามถึงอ้อนขึ้นล่ะ,ละรู้ไหมข้างรู้แล้วล่ะว่าทำไมกวนอูนถึงได้ตายก่อนเตียวหุยเ่าคนหน้าตาดีย่อมมีชีวิตอับโชคคนไร้การสืษษร่อสารเนี่ยน่าเวทนาจริงๆเจ้าก็พูดตรงกันนี่มีอะไรก็บอกพี่ใหญ่ได้เลยเขาช่วยได้ให้เขาลองดูได้เหรอ เออว่ามาข้าอยากอยากกลับไปอยู่กับอดีตคนรักอดีตคนรักเหรอ,ออ่าข้าบอกไปแล้วนี่ว่าชีวิตของข้ามีช่วงที่งดงามเหมือนกันออนะบอกพี่ใหญ่ข้าได้เลยได้เหรอได้ว่ามาบอกมาได้เลยข้าจะลองดูให้ออข้าอยากจะ กลับคืนเป็นสาว,วาอีกครั้งกลับคืนความสาวข <c oughs> ้าอยากจะอ่อนไัยแล้วก็ดูงดงามอยากให้ผู้ติดตามเรียกร้องหาข้าตลอดเวลา <c oughs> <c oughs> คอยดูแลข้าห <c oughs> ลงไหลตัวข้าอีกครั้งแ <c oughs> บบนี้เร,ราจะการะให้ได้นะ <c oughs> พูดอะไรอีก <c oughs> คือความสาวให้นา,นากันเถอะเฮ้ยไรสาระหน้ามาแต่เช้าพูดจามโอดซ่วมาให้เราช่วยคืนความสาวให้เนี่ยนะเฮ้ย ข้าผิดเหรอออใช่ดังผิดเหรอก็ผิดนะสิะมนุษย์เราเกิดแก่เจ็บตายกฎธรรมชาติองค์เทพกำหนดข้าเพียงกํรารปิศาจไม่อาจทันถวยเทพให้ข้าคืนความสาวให้เจ้าได้หรอกเนาะแต่ว่ามีแค่ท่านคนเดียวถ้าไม่ได้ก็ไม่มีใครทำได้แล้วข้าจะบอกอีกครั้งต่อให้ข้าสามารถคืนความสาวให้เจ้าได้ก็จริงข้าก็ไม่ทำ ข้าคงช่วยเจ้าไม่ได้ได้เท้าโปรดช่วยข้าทีมีเพียงท่านเท่านั้นขอเพียงแค่วันเดียวก็พอแล้วเอามือออกไปแค่วันเดียวก็ <ไป S 2> พอนะอ้ตี่ใหญ่ขึ้นแล้วอ,ออกก็ได้แหมพีม่ใหญ่เ,เ,เ,เรามีงานต้องทำนีใจร้ายจังเลยไม่เข้าใจหัวอ,อกผู้หญิงอะ ไม่ต้องห่วงเขาช่วยเองไม่ต้องร้องนะเจ้าไม่ต้องร้อง